And you don't understand. สวัสดีค่ะทุกคน งั้นแหละ ลองสวดเพลงรักให้ฟังหน่อย เพราะฉันคิดว่าเพลงรัก ที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ จมูกใหญ่จังค่ะ อันนี้บูลลี่ป่ะคะ Don't bullying my nose. Block. Stop bullying. ตาเคลิ้ม พี่โจร้องเพลงที่คิดพี่โจคิดว่ายากที่สุดหน่อย เพลงไหนที่คิดว่ายากเราเลือกที่จะไม่ร้องเลยดีกว่า จะนอนแล้วเหรอคะ4 ทุ่มเอง พี่โจตาดูง่วงๆนะคะ พี่ตาง่วงตลอดลูก ทำจมูกไม่ทำ สวยสะดุดระวังล้มแรงนะคะ พี่โจลงกีฬาอะไรบ้างยังไม่ทราบเลยค่ะ รอค่ะ รอโค้ดฟรีไม่ โค้ดฟรีคือรักผู้หญิงคนนี้ได้ตลอดชีวิต เมื่อจะ comeback มีผลต่อชีวิตไม่ทราบ ชอบปากพี่โจหมายถึงชอบตอนนี้หรือว่าชอบตอนไหน Love Summer ทุกคนชอบ Love Summer ไหม Love Summer เกลียดจังนะร้อนมีแต่คนใจร้ายจะบ้าตายเจอแต่คนน่าเบื่อทำใจยังไงยังไม่พอสักจำร้อนจะร้ายเป็นเหงื่อแต่หน้าร้อนไม่จำเป็นต้องร้าย It's so fine แค่มีเธอข้างกันให้ความร้อนละลายใจเธอกับฉัน And a hot summer. You guys love it. I love it so much. ดู teaser ATLAS ยังดูแล้ว Ooh อ่ะ อ้าว ใครจะไปโทนจะไปโทน ใช่ปะวะ เฮ้ย teaser มาถึงท่อนไหนวะ เอ้ย มีท่อนนี้แน่นอน สำหรับใครที่จะไปนอนนะคะ Good night baby ฝันดี ฝันดี ใครอะเอาดีๆพอดูตัวเองในจอแล้วก็ใครอะ พี่โจคิดว่าสีไหนจะชนะคะ เราจะไม่พูดกันเรื่องนี้นะคะ ในโอลิมปัสเราไปเจอกันหน้างานเลยดีกว่า คือสีส้มอ่ะมันก็ ไม่อยากจะพูดเยอะ안녕하세요. 제 이름은 조린입니다. 반갑습니다. 네. 감사해요 to coming to watch my live video. โปรไฟล์ TikTok เปลี่ยนเกือบจำไม่ได้ค่ะ <laughs> คนเรามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็โตขึ้นเนาะเอาจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเหตุผลที่เปลี่ยนอยากรู้ไหม เพราะว่าหลังๆลงคลิปร้องเพลงเยอะ แล้วก็พอแบบกดเข้าไปในแผ่นเสียงมันดูเหมือนแบบแผ่นเสียงปลอมอะ เพราะว่าหน้าดิสมันไม่น่าเชื่อถือฉันก็เลยเปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวนี้เขาอินเตอร์ Yeah, of course we have to practice my English. Yes, because all of you knows that I'm not great at English. I'm not good at English, so I have to practice. Yes, of course. เพลงใหม่วง Prox ไม่ได้ฟังฮะ 안녕하세요 จะมาลาวอีกเมื่อไหร่อีนี้ไม่ทราบเลยฮะ ฟันขาวมากใช้แชมพูยี่ห้ออะไรคะ น้ำเปล่าค่ะ ใช้น้ำเปล่าสระผมอยู่ ถึงว่า ทำไมหน้าตลกจังคะ บูลลี่ block Why you so bullying? ทำไมอ่ะ ทุกคนชอบบอกว่าให้ทำตาโตๆนี่ไง ก็ตาโตสมใจ ตาโตปากเล็กจมูกหน่อย ตั้งแต่4EVE มีเพลงที่หนึ่ง เพลงไหนร้องยากสุด เอาจริงป่ะ 4EVE ร้องยากหมดแหละ แต่ก็คงไม่ยากสำหรับอาอาย สรุปคุยอะไรกับพันตอนกินซูชิI can't remember at all. ตาโตๆจะมองเห็นความสวยของ For Eye บล็อกอีกคนหนึ่งบล็อก หน้านี้จมูกไม่หน่อยนะเต็ง อุ้ยรู้เดี๋ยว <laughs> เอาไว้หายใจไง เนี่ย รูจมูกใหญ่ขนจมูกก็จะเยอะเอาไว้กองฝุ่น PM 2.5ปะวะ เรียกงั้นปะ Nobody knows. ขอถามความรู้สึกตอนรู้ว่าหน้ากากผีเสื้อดอกไม้คือใครเหรอ ตกใจแบบ หู ตกใจเลยอะ ชีวิตนี้ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแบบตกใจอะ Like that. อยากเห็นพี่โจย้อมผมสีชมพูพัก อยู่จะรับผิดชอบ สภาพผมเหรอ อยู่จะรับผิดชอบสภาพผมไอไหม No, I have to protect my hair นะ <laughs> คิดถึงพี่โจผมน้ำเงิน คิดถึงโจผมน้ำเงินเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องพักเนาะ ลืมหน้าจริงๆแล้วเหรอ เอาดีๆ หนู พอใจในหน้าหนูที่เป็นแบบนี้ คิดถึงโจตอนเล็กๆ ทำไม My eye so big นะ My eye so big and I look so gorgeous นะ Why you don't like it? พี่แจ๊บสวัสดีค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปฟังด้วยนะคะ เพลงของ พี่ๆ The Rich Man Toy นะคะ กับ โจริญ 4EVE นะคะ เอลสอาดยิ่งกว่าใครอ๋อ อย่าลืมไปฟังนะคะ I'm gonna rise it to the top. I'm all shot ก็จระกาได้จะไม่มองต่างตาไม่ตอบ สามคำกับปีนี้ ปีหน้ายัง พี่ว่านสวัสดีค่ะ See you tomorrow นะคะลุงว่าน พี่ว่านสวัสดีค่ะ See you tomorrow นะคะทุกคนทุกคนคะพรุ่งนี้อย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์ด้วยนะคะ 4EVE มีไลฟ์นะคะ มีเพื่อนเมื่อพร้อมนะคะ เอาจริงๆนึกว่าเป็นรายการแฉเพื่อนอุตส่าห์ list ไปแล้วนะคะ ว่าแบบเราจะพูดอะไรได้บ้างอ๋อไม่ใช่นะคะ เราจะไปไลฟ์คุยกันคุกคิกคุกแคกนะคะ ตาโตตั้งแต่เกิดเลยไหมคะ ตาโตตั้งแต่เมื่อกี้ค่ะ อย่าหายใจแรงค่ะหลังคาบ้านหนูจะปลิว Stop bullying Stop bully my nose นะคะ Stop it นะคะ My nose gonna cry นะคะ เผาได้เต็มข้อเลยลุงโจไม่สาระอยู่แล้ว บ้า หนูพูดถึงพี่ได้ไหมล่ะเอางี้ดีกว่า ล้อเล่น love love จมูกส่งตา ตาส่งปากมาก แน่นอน ส่งกันหมด ส่งไปไหนก็ไม่รู้ ได้ดิวะ <laughs> เธอไลฟ์กับใครคะ เราดูไลฟ์กับแฟน คนเราอยู่คนเดียวได้โกโก้ <laughs> จนวาเลนไทน์แล้วเนาะ คนเขาก็อยู่กับแฟนนะเนาะส่วนใหญ่เนาะ <laughs> อยู่คนเดียวบ้างค่ะ พี่โจตัวปลอมเหรอคะ <laughs> มีหน่วยงานไหนเข้าช่วยเหลือคนดูยัง แฟนคือไมค์อะไร พี่โจแฟนหนูน่ารักมาก Excuse me. Leave me alone. Goodbye. พี่โจหนูเป็นอีสุกอีใสทำไงดี หนูลูกทำไมไม่ฉีดวัคซีน ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นแล้วก็ประคองอาการมันจะเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะลูกก็เดี๋ยวก็หาย ไลฟ์ที่ไหนครับ Instagram Instagram you know พี่โจลดน้ำตาล1วัน No actually before I live I ate chocolate Dubai a lot a lot I'm gonna fat. วาเลนไทน์นี้เดี๋ยวเราไปหาที่กันหอมนะ แต่โปรไฟล์ TikTok อันใหม่เอาจริงป่ะไม่เคยมีโปรไฟล์อันไหนเหมือนตัวจริงเลย ถึงแม้จะลงรูปที่ไม่เคยลงเอาไปตั้งเป็นโปรไฟล์ก็ไม่เหมือนอยู่ดี อันนี้คือคนขาดน้ำตาลปะ No อันนี้คือเทคน้ำตาลเยอะเกินไปอีฉันต้องหยุดเพราะตอนนี้ฉันคึกมากฉันคึกแบบสุดๆไปเลยฉันรู้สึกฉันกินน้ำตาลเยอะเกิน ฉันนอนไม่หลับแล้วตอนนี้ วันไทน์นี้ขอคนเก่าคืนดีดีไหมคะ It's new year new you นะลูก คนเก่าเขา have new girlfriend ไปแล้วหรือเปล่า You have to move on นะ Find another one find another guy ที่ดีกว่าเดิมนะลูก อืมนอนกี่โมงไม่ทราบ เอาจริงแล้วปวดท้องแล้วอะกินช็อกโกแลตไปเยอะมากเลยอะ เอาจริงพอมันแบบอยู่ในช่วงฮอร์โมนไหลเวียนนะเนาะมันก็เลยแบบ <sighs> Cry morning eat a lot all day นะ and sleep so late นะ and woke up so late too นะ And so sad and so fun and so sleepy หนูเพิ่งดูธี่หยดมาภาพยังติดตาภาพยังไม่ติดตาเท่าพี่เลยค่ะ แปลกๆพี่หล่อสู้พี่ณเดชน์ได้หรือไม่อเจ้า แอบชอบเพื่อนทำไงทำใจลูก หรือไม่ก็บอกไปเลย เรามันซาดิสอยู่แล้ว กีฬาสีสู้ๆนะ เชียร์โจเชียร์โจโจ ถอดสมองไปเลยวันนั้นอะ อีสันเล่นกีฬาไม่เก่ง แต่อีสันจะทำเพื่อทุกคนนะคะ การดูกีฬาที่สนุกคือกีฬาที่ทุกคนจริงจังดังนั้น อีสันจะ fighting แต่อยู่ทีมเดียวกับออม Oh my god Oh my god พี่โจลงทุกเกมเลยปะแบ่งคนอื่นเล่นบ้าง กีฬาเยอะมาก กีฬาเยอะมาก เกมหนึ่งแบ่งกันเล่น เกมหนึ่งแบ่งกันเล่นสัก10 คน What time ตอนนี้นะคะ 4:42 หลายคนก็จะไปนอนแล้ว ใครเนี่ย แอนโทนี อันยอง อันยอง แอนโทนี จำพี่ได้หรือเปล่า พอดีพี่ไปอัปเกรดความสวยมา เดี๋ยวเราก็จะไปแหละ เพราะว่ามันก็ดึก พี่แซน อุ๊ย ฉันมีประสบการณ์กับการชวน เพื่อนๆ พี่ๆ GMM ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าคนจะกรูเข้ามา แบบมหาศาลเกินไป เราคุยกัน 2,000 คนนั่นแหละ I happy นะ I happy you happy that's okay โอเค โอเค แล้วช่วงนี้นะคะ มันก็ใกล้จะถึงวัน Valentine's Day แล้วนะคะ ก็ ขอให้ทุกรักคู่รักทุกคู่นะคะ มีความสุขกับความรักมากๆนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีคู่ไม่เป็นไรนะคะ มันก็แค่วันเดียว เชื่อสิประชากรคนโสดมันเยอะกว่าประชากรคนมีคู่อยู่แล้ว เราเป็นคนส่วนใหญ่ มันก็แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ That's <laughs> not okay. That's okay, baby. It's just one day. Okay, only 24 hours. And it's next day, okay?